สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์ดวงชะตานะครับและวันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับการพยากรณ์ดวงชะตานี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้นะครับการพยากรณ์นี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยอาศัยดวงดาวบนท้องฟ้าในการพยากรณ์นั่นเองนะครับมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะมีเรื่องราวอะไรให้แก่คนลัคนาราศีเมษเตรียมตัวรับมือนะครับในเรื่องต่างๆรวมถึงว่ามาดูกันว่าจะมีเรื่องของ โชคลาภอะไรเข้ามาหรือไม่นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้นะครับมาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินของคนลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยยังอยู่ในจุดที่อยู่ในจุดที่โดดเด่นอยู่มากนะครับเพราะการที่มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภในตามในหลักโหราศาสตร์เนี่ยโคจรอยู่เรือนการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่นะครับแถมดาวการเงินอย่างดาวพระศุกร์เองนะครับก็โคจรได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับในภพสุภะเองนะครับสุภะหมายถึงความก้าวหน้าหมายถึงการเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินโคจรเข้าไปอยู่ใน ภพที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตเนี่ยก็เท่ากับว่าทำให้คนลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในเรื่องของเงินทองนะครับเงินทองที่เคยเอาไปลงทุนต่างๆก็มีโอกาสจะงอกเงยเงินทองที่เคยให้เพื่อนหรือให้ใครต่างๆเนี่ยหยิบยืมไปก็มีโอกาสที่จะ ได้กลับคืนมานะครับรวมถึงก็จะเกิดช่องทางการหารายได้ใหม่ๆให้แก่คนลัคนาราศีเมษ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ได้เช่นกันนะครับรวมถึงเนี่ยการที่มีดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ย ก็ยังส่งผลให้คนลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับใครที่คิดจะลงทุน หรือใครที่กำลังรอเงินรอทองอยู่ก็มีโอกาส สำเร็จนะครับบางคนที่อาจจะสร้างฐานะในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะพลิกชีวิตร่ำรวยได้เลยนะครับสำหรับคนราศีเมษนะฮะและมาคุยกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับดาวพระศุกร์เป็นทั้งดาวการเงินและดาวความรักนะครับ โคจรนะครับ เข้าไปอยู่ในภพสุภะอย่างที่ผมแจ้งนะภพสุภะเป็นภพแห่งการเจริญก้าวหน้าการเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคู่ครองเนี่ยก็จะ ส่งผลให้ดีขึ้นมากนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนที่แล้ว ดาวพระศุกร์เนี่ยยังโคจรอยู่ในภพมรณะนะครับนั่นก็กับว่าที่เรื่องของคู่ครองเนี่ยยังมีจุดที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหน่ายนะครับ มีจุดที่อยู่ในจุดที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับมีจุดที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับมีเรื่องปวดหัวให้ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลานะครับยิ่งตัวของคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์นะครับเป็นคนห้าวนะครับอาจจะไม่ค่อยยอมคู่ครองก็ได้นะครับในช่วงผ่านมาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยแต่ว่าในช่วงแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้าสู่ภพสุภะจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะกลับมารักกันมากขึ้นนะครับและก็มีส่วนนะครับทำให้คนราศีเมษเนี่ยที่เลิกรากับคู่ครองไปในช่วงก่อนอันนี้ก็มีโอกาสจะกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันด้วยเช่นกันนะครับและสำหรับคนโสดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีข่าวดีนะครับเพราะการที่มีดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวภพปุตตะนะครับโคจรเล็งรักปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะครับโคจรเข้าสู่ภพคู่ครองก็มีโอกาสที่จะทำให้คนลัคนาราศีเมษที่โสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ เจอคู่ครองพบเจอเนื้อคู่ได้เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้แก่คนลัคนาราศีเมษเรื่องคู่ครองนะครับ เรื่องของการงานนะครับดาวพระเสาร์นะครับโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะเป็นระยะเวลา หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 66 นะครับโคจรมานะครับก็จะยกย้ายราศีครั้งนะครับในวันที่ 19 พฤษภาคม 68 นะครับเป็นระยะเวลา 2 ปีเกือบ 3 ปีนะเพราะว่าทางโคจรของเสาร์นะโคจรในเวลาอยู่ที่ 2 ปีครึ่งนะครับเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ภพลาภะเนี่ยนั่นหมายความว่าอยู่ในภพที่ดีนะครับก็เป็นภพที่ส่งเสริมในเรื่องของการงานให้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอดนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับดาวพระเสาร์นะครับก็โคจรวนเวียนอยู่ในนวางลูกพิษนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคนลัคนาราศีเมษก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการงานสักเล็กน้อยนะครับพุธหมายถึงคำพูดนะครับการที่ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ตียางดาวพุธเนี่ยก็หมายความว่าคนลัคนาราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดในการใช้เยี่ยมงานนิดหนึ่งนะครับเพราะอาจจะเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอระวังให้ดีนะครับแต่โดยรวมในเรื่องของการงานก็ยังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคอยู่มากนะครับและก็มาคุยกันในเรื่องอื่นกันบ้างนะครับการที่ดาวพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับโคจรเข้าสู่ภพมรณะนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับและจะโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับนั่นหมายความว่าระยะเวลาเดือน 2 เดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังนะครับพุธเข้าสู่มรณะระวังการใช้คำพูดนะครับอาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนความเสียหายก็ได้นะครับในเรื่องของการพูดการจานะครับนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งนะครับแถมพุธเนี่ยยังหมายถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเครื่องมือสื่อสารต่างๆ เกิดความเสียหายหรืออาจจะสูญหายก็ได้นะครับ เพราะว่ามรณะหมายถึงการสูญเสียหมายถึงความจากไกลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังระวังให้ดีนะครับในเรื่องเหล่านี้นะครับ และยังมีข่าวดีให้แก่คนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อีกนะครับ การที่ดาวพระอาทิตย์นะโคจรเล็งลัคนานะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าในช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องของบุตรหลานให้แก่คนลัคนาราศีเมษนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ลูกได้หลานนะครับรอคอยการตั้งครรภ์มานานเนี่ยในช่วงดังกล่าวก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าเล็งลัคนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้บุตรหรือมีโอกาสจะตั้งครรภ์ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ขอโชคดีนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้นะครับ และหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ